THE STATES TIMES ฉลองครบรอบ 4 ปี จัดงานสุดยิ่งใหญ่ Thailand Outlook from Global Disruption to Thailand Transformations โดยบุคคลสำคัญระดับประเทศ อาทิ พลังงานเพื่ออนาคต ปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 การพัฒนาเศรษฐกิจยุคดิจิทัล
สนับสนุนโดย ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน 55 ปีกฟผภารกิจแห่งความยั่งยืน
รองเท้าแอโร่ซอฟใช้ดีบอกเพื่อนนะคะนะคะ
ก่อนที่จะได้ฟัง speaker แต่ละท่านฉายภาพของประเทศไทยให้เราได้เห็นกันนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำผู้บริหารของ The States Times นะครับ คุณกบพรพิชิตสมัครธรรมครับ เป็น Co-founder และ CEO นะครับ Chief Executive Officer นะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณปอณัฐภูมิรัชยากรครับ Co-founder และ Chief Operation Officer นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราอยากจะฟังว่าทำไมวันนี้ถึงต้องตั้งชื่อ หรือตั้งธีมของงานว่าเป็น Thailand Outlook from Global Disruptions to Thailand Transformation นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปอบนเวทีนะครับ
ครับผมปอนะครับ12 12 เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ผมปล่อยคอนเทนต์แรกนะครับ ด้วยความตั้งใจอย่างสูง ช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยอยู่ในช่วงที่มีโควิดระบาดครับ มีfake news มากมาย ที่สำคัญมีการทำลายล้างสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ ค่อนข้างเยอะ เรามีอุดมการณ์อันแรงกล้านะครับ ที่อยากจะทำสำนักข่าวขึ้นมา เพื่อ balance ให้สังคมเราเนี่ยมีความสมดุลทางด้านข้อมูลครับ นั่นเป็นจุดกำเนิดเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ความคิดของเราเนี่ยคิดว่าเป็นเพจเล็ก ๆ เพจหนึ่งแต่วันนี้ก้าวมา 4 ปีก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะที่นี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ The States Times ถ้าเปรียบเป็นคนนะครับ ร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นผมนะครับ แต่ถ้าจิตวิญญาณของ The States Times ก็จะเป็นพี่กบพรพิชิตนะครับผม สุดท้ายนี้เราหวังว่าประเทศของเรานะครับ จะดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันนะครับ ก็ขอบคุณ speaker ทั้ง 3 ท่านนะครับ ทั้งท่านพีรพันธ์นะครับพี่ขิงนะครับ แล้วก็พี่โอชัยวุฒินะครับ ที่กรุณามาฉายภาพให้เราได้ เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ แล้วก็มีความหวังในทุกๆวันนะครับ ซึ่งตรงกับเจตจำนงของสื่อของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
นะครับผมอยากจะพาพวกเราทุกท่านนะครับ มาฟังวิสัยทัศน์ เห็นภาพของพลังงานของประเทศไทยกันนะครับ ว่าจากนี้ไปเนี่ยโครงสร้างพลังงานและความยั่งยืนของพลังงานของประเทศไทยนั้นจะออกมาในรูปโฉมไหนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับ ท่านเอกนัฏ พร้อมพันธ์ ท่านรัฐมนตรีดีครับ ท่านชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ท่านผู้บริหาร States Times แล้วก็ น้องๆนักศึกษารัฐศาสตร์รามคำแหง แล้วก็ท่าน อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ แล้วก็ ท่านที่ให้ความสนใจมางานวันนี้รวมถึงผู้สนับสนุน ทาง States Times นะครับ หัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ยความจริงก็ ตัวอย่างก็คือ States Times เนี่ย ก็คือไอ้ disruption ที่เกิดขึ้น ทั้งหลายแหล่ มันเกิดขึ้นทั้งหมดแหละไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทั้งหมดมันเกิดจาก ความเจริญแล้วก็การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยี มันเป็นเรื่องของกลายเป็นเรื่องรอบตัวเราไปแล้วไอ้ disruption ที่ว่าเนี่ย ความจริงใช้ภาษาไทยใช้ยากมากเลย แต่มันเป็นอะไรที่ กระทันหันฉุกเฉินรุนแรง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของสังคมในแง่ของผู้ประกอบการ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาครัฐต้องปรับตัว พวกเราประชาชนก็ต้องปรับตัวให้ทันเหมือนกัน ซึ่ง ถ้าเราปรับตัวไม่ทัน เราก็ไม่ทันกลโกงกลเกม ของพวกที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางไม่ชอบ หรือใช้กลไกต่างๆในทำให้เกิด ผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่ส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย disruption จะเกิดไม่เกิดเรื่องนี้มีตลอด แล้วคนก็มักจะนึกถึงเรื่องนี้ในเชิงของอะไรอ่ะ ของพอบอกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันคนไปมองแต่ภาครัฐ ความจริงเอกชนก็มี ทุจริตคอร์รัปชันคือการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวในทางไม่ชอบ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยเขาบอกเป็นการทุจริตมีโทษตามกฎหมาย แต่เอกชนมันไม่มีครับ เพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ว่าการแสวงหาประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกัน เขาบอกให้ผมมาพูดเรื่องเมื่อกี้ที่บอกอะเรื่องหัวข้อ ผมแปลเป็นไทยคือพลังงานเนี่ย นะครับ การเปลี่ยนแปลงเขาใช้ revolution เนี่ยคือการปฏิวัติพลังงาน ตอนที่ผมเริ่มทำพรรคนี้กับคุณเอกนัฏซึ่งเป็นในอีกหมวกหนึ่งคือเลขาธิการพรรคผมเนี่ย เราก็คุยกันครับว่าวันนี้เรามักจะได้ยินคำว่าปฏิรูป ปฏิรูปนู่นปฏิรูปนี่ แต่สำหรับผมกับคุณเอกนัฏที่คุยกันเนี่ยแค่ปฏิรูปมันไม่พอ มันต้องรื้อทิ้งเลย หลายเรื่องหลายอย่างในประเทศนี้ มันต้องรื้อทิ้ง ระบบราชการที่อืดอาด จะเปิดร้านอาหารทีนึงเนี่ยไม่รู้จะได้ใบอนุญาตเมื่อไหร่ ไปกี่กระทรวง ไปกี่หน่วยงาน เรื่องแค่นี้ทำไมไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รื้อระบบแบบนี้ทิ้ง สังคมก็จะทำให้ข้างหนึ่งไปไกลอีกข้างหนึ่งถูกถ่วง เมื่อรื้อ สิ่งเหล่านี้ออกไปได้ มันก็จะปลดพันธนาการชีวิตหลายเรื่องออกไป การทำธุรกิจการดำรงชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น มันก็ลดภาระอะไรต่างๆของเราแล้วก็จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นสร้างสิ่งที่ดีกับการดำรงชีวิตนี่คือความเป็นมาของคำว่ารื้อลดปลดสร้างพอผมมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมไม่เคยอยู่ในด้านของพลังงานมาก่อน รู้บ้างแต่ไม่รู้ไม่ลึกว่ามันคืออะไรเมื่อก่อนก็ถามเหมือนที่คนอื่นเขาถามว่า ทำไมต้อง ขายน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย ทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์เพราะว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นไง ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเริ่มต้นที่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเก็บภาษียังไงเมื่อเราไม่รู้จะเก็บภาษียังไงเราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะต้องบวกบวกบวกกับอะไรแล้วไปเป็นราคาที่หน้าปั๊มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ก็เลยไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพื่อมาเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นเอง อ้าวแล้วทำไมอ้างอิงสิงคโปร์ เพราะไม่เคยรู้ว่าที่เขาผลิตน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนเขาเท่าไหร่ไฟฟ้าที่เขาเรียกค่า FT เนี่ยเปลี่ยนทุก4เดือนเลยทำให้ราคาไฟฟ้าต้องปรับตัวทุก4เดือนวันนี้เราใช้แก๊สเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟฟ้าของประเทศแก๊สก็ขึ้นลงครับไม่ได้อาจจะไม่ถี่เหมือนน้ำมันแต่ขึ้นลงเหมือนน้ำมันมีราคาตลาดโลกเหมือนกันแต่ทำไมเขาปรับได้ทุก4เดือนอ่ะเพราะไฟฟ้ามีกฎหมายเขียนไว้ครับ ให้มีคณะกรรมการกำกับดูแล แต่น้ำมันไม่มีครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องช่วยประชาชนวันนี้ต้องมี2ด้านทำยังไงไฟฟ้าหลักผมกำลังให้คณะกรรมการของผมชุดหนึ่งกำลังคิดหาวิธีการว่าทำยังไงจะลดต้นทุนไฟฟ้าลงมา ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ทำอยู่ก็คือทำยังไงจะให้ประชาชนสามารถติดตั้งระบบโซล่าให้กับตัวเองเนี่ยได้อย่างง่ายคล่องตัวรวดเร็วจะเปลี่ยนจากระบบขออนุญาตเป็นแจ้งให้ทราบตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจแต่สุดท้ายทำได้จริงๆล่าสุดตอนนี้เราก็ส่งเครื่องแรกที่เป็นเครื่องต้นแบบนะครับความจริงทดลองใช้อยู่แล้วแหละแต่นี้จะเข้าระบบ ส่งไปทดลองที่สวทช.แล้วนะครับเพื่อให้ผ่านมาตรฐานเดียวกับของต่างประเทศ สวทช.เขาบอกนี่เป็นครั้งแรก เป็นเครื่องแรกครั้งแรกที่ผลิตโดยคนไทยในประเทศไทย คนไทยเก่งแต่ไม่เคยได้มีโอกาส ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกระทรวงพลังงาน ที่จะจำหน่ายให้กับประชาชนใช้ไฟฟ้าในราคาถูกใช้พลังงานแสงแดดและออกกฎหมายมาให้ด้วย นะครับเพื่อจะได้ติดตั้งได้ง่ายในราคาที่ถูกมากๆ เพราะจะไม่เอากำไรแค่บริหารจัดการ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณผมก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับทางปตท.ก็จะมีบริษัทลูกของปตท.มาช่วย ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็จะมีบริษัทลูกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาช่วยทำให้ สิ่งประดิษฐ์อันนี้ของกระทรวงพลังงานเกิดขึ้นมาจริงเพื่อจะให้กับพี่น้องประชาชนได้หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นภาระในด้านของพลังงานนะครับ ก็มีหลายคนบอกเองครับว่า ถึงจะถูกยังไงมันก็ยังแพงสำหรับคนจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะออกตามมาให้คือเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการเงิน อันนี้ก็ได้คุยแนวทางกับ กองทุนอันหนึ่งคือกองทุนอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็กำลังกำหนดแนวทางว่าจะสนับสนุน จ่ายดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ออกไป ก็จะสามารถ ทำให้ครบวงจร อันนี้ก็คือ disruption ด้านพลังงานไทยที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 เป็นต้นไปครับ
เป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับ The States Times นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ อย่างที่บอกครับพลังงานก็สำคัญ อุตสาหกรรมก็สำคัญไม่น้อยหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องจักรสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาฟังกันครับว่า Industry 4.0 Revolution Industry for Smart Manufacturing นะครับจะออกมาในรูปแบบไหนที่เป็นนโยบายรวมไปถึงมาตรการที่เป็นรูปธรรมนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์บนเวทีด้วยครับ
กราบเรียนท่าน รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE ท่านชัยวุฒนาคมานุสรณ์ แล้วก็ทีมงานของ State Time ทางสื่อมวลชน อินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ น้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับที่มา ร่วมฟังคำบรรยายในวันนี้ ผมเนี่ยก็อยู่กับปัญหามาตั้งแต่เกิด อยู่มาตลอด ปรากฏว่าผมก็มาตรวจสอบสภาวะสถานะอุตสาหกรรม ของประเทศไทย เราเห็นชัดเลยครับ อุตสาหกรรมเดิมของประเทศ เช่นยานยนต์เนี่ย เดิมทีเป็นตัวขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวสำคัญ ประสบกับปัญหา เพราะฐานเดิมเป็นฐานผลิต รถยนต์สันดาปภายใน แต่ปรากฏว่า โลกเดินหน้าไปสู่พลังงานไฟฟ้า จากเดิมที่ผู้ผลิตรถยนต์สันดาปภายในเนี่ย ดูถูกพวกผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าว่า พวกนี้ทำยังไงก็สู้เขาไม่ได้ คิดว่ารถไฟฟ้าเดิมทีเนี่ยเป็นรถกอล์ฟที่เราใช้ตามสนามกอล์ฟ ดูถูกเขาแบบนั้นปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ ยอดจองล่าสุดมอเตอร์เอ็กซ์โปหลัง 10 วัน เดี๋ยวนี้ รถไฟฟ้าขายดีกว่ารถสันดาป นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ โลกเปลี่ยนแต่เราไม่ปรับตัว ผมก็ เริ่มภารกิจแรกมาดูว่าภาคอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างในประเทศ รถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็อุตสาหกรรมเกษตรมูลค่าสูงที่พัฒนาไปสู่อาหาร หรืออุตสาหกรรมชีวภาพ นี่คือตัวเครื่องยนต์สำคัญในภาคอุตสาหกรรม ปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เรามองได้สองมุมครับ มุมหนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาเป็นความท้าทาย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นโอกาสของ ประเทศ เมื่อสักครู่ผมบอกแล้วว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเรากำลังถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยีใหม่ คือการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เพราะประเทศไทยเนี่ย เราสามารถพัฒนาเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสะอาด ได้เป็นลำดับต้นๆในภูมิภาค มีแหล่งพลังงานสะอาดที่มีคุณภาพในราคาที่ต่อสู้กับเพื่อนบ้านได้ สิ่งที่ผมทำเนี่ย ไปเติมเต็มไปช่วยเรื่องห่วงโซ่อุปทานต่างๆ เพราะเห็นว่าประเทศไทยเรา ยังมีศักยภาพ เรามีแต้มต่อที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่อง location ของเรา เรามีเส้นสัญจร บนดินเหนือลงใต้ เชื่อมโยงกันทั้งสองคาบมหาสมุทร เรามีสภาพภูมิอากาศถึงทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน แต่ในบ้านเราสภาพภูมิอากาศก็ยังมีความเหมาะสมกับฐานการผลิตทางการเกษตร มี biodiversity มีความหลากหลายเรื่องชีวภาพ เรามี infrastructure มีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อม มีห่วงโซ่อุปทาน มี supply chain ที่มีความ พร้อม ที่สำคัญที่สุดครับ ประเทศไทยเราเนี่ย คือสถาบันเสาหลักของชาติที่ค้ำจุนยึดเหนี่ยว มี รวบรวมความรักความสามัคคีของคนไทยทั้งหมด ทำให้คนไทยมีค่านิยม ที่ต้อนรับเป็นมิตรกับการลงทุนใหม่ๆ ไม่ว่าการลงทุนนั้นจะมาจากประเทศไหนชาติไหนก็ตาม และผมยืนยันว่าถ้าทุกคนเห็นภาพเดียวกัน ช่วยกันทำเนี่ย ในเวลา 2 ปีภาคอุตสาหกรรมจะฟื้น ภาคอุตสาหกรรมจะกลับมาเป็นเครื่องยนต์สำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกครั้ง แล้วขับเคลื่อนไปแบบไม่ใช่เฉพาะในเวลานี้เท่านั้น แต่ขับเคลื่อนไปอย่างยั่งยืน เป็นผลดีให้กับประเทศชาติไม่ใช่ในเวลาที่ ท่านพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีพลังงาน ผมเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเท่านั้นแต่อีก 10 ปี 20 ปีเพื่อลูกหลานของเรา นี่คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าลำพังผมคนเดียวทำไม่ได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานไม่พอภาคเอกชนไม่พอภาคประชาชนด้วยนะครับ วันนี้เลยขอบคุณทาง State Time ให้ผมได้มีโอกาสมาพูดนำเสนอมีเวทีไหนเปิดผมไปทุกที่ครับ ท่านพีรพันธ์ก็ disrupt วงการพลังงานแล้ว เอกนัฏก็จะ disrupt วงการอุตสาหกรรมด้วย แล้วเราคู่กันเราก็จะ disrupt ระบบการเมืองของประเทศไทย เพื่อให้กลับมาสร้างความเชื่อมั่นและทำประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ด้วยนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ประเทศไทยเราผมว่าเราก็คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดิจิตอลอยู่แล้วนะครับเราเป็นประเทศอันดับต้นๆในโลกที่มีคนใช้อีคอมเมิร์ซนะครับอันดับต้นๆอันดับผมเคยเห็นบางคนบอกอันดับ1หรืออันดับ3ในโลกนะครับที่มีคนซื้อของออนไลน์กันมากส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอลของเราก็คือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตคนไทยนี่ผมว่าเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือมาอาจจะใช้งานสมาร์ทโฟนเนี่ยผมว่ามีเกือบทุกคนนะครับทำให้การใช้อีคอมเมิร์ซ ติดต่อธุรกิจออนไลน์เนี่ยเป็นไปอย่างแพร่หลายมากนะครับความเหลื่อมล้ำแรกที่ผมติดตามและอยากแก้ไขที่สุดคือการกระจายการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกล นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฝากไว้ด้วยเพราะว่าถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเรามีอินเทอร์เน็ตใช้กันทุกที่แต่เราลงไปในพื้นที่ห่างไกลในชนบทในป่าในชายแดนหรือในทะเลนะครับตามเกาะบางที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตซึ่งจริงๆเทคโนโลยีวันนี้มันมีอยู่แล้วคือ Satellite Broadband ก็คือดาวเทียมที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตซึ่งวันนี้หมดสัญญาสัมปทานไปแล้ว30 ปีตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่คือเทคโนโลยี Low Orbit Satellite เขาเรียก LEO นะครับซึ่งจะทำให้คนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ในทุกพื้นที่ในโลก ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ปัญหา อาชญากรรมออนไลน์นะครับพูดเป็นเรื่องสุดท้ายเพราะวันนี้ผมติดตามข่าวแล้ว มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนที่อยู่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเราก็พยายาม ให้ความรู้ประชาชนแล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ตลอดนะครับ ก่อนผมพ้นตำแหน่งเนี่ยผมได้ออกพระราชกำหนดไว้ฉบับหนึ่ง พระราชกำหนดการปราบปรามอาชญากรรม ออนไลน์ หลักๆก็คือให้เรามองว่าออนไลน์เนี่ยปัญหามันเยอะเพราะว่า คนโดนหลอกโอนเงินนะครับผ่านบัญชีม้า คือบัญชีของคนที่แอบไปหลอกเปิดกันแล้วมาหลอกเงินคนก็เลยทำให้ออกกฎหมายว่าให้บัญชีม้าเนี่ยผิดกฎหมาย นะครับแล้วว่า ตอนนี้ผิดกฎหมายนะฮะใครไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีโทษจำคุก3 ปีซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะครับแล้วก็ ถ้าท่านพบว่ามีการถูกหลอกโอนเงินและท่านโอนไปแล้วเนี่ยรู้ว่าบัญชีเนี่ยผิดกฎผิดเนี่ยท่านสามารถ โทรไปแจ้งที่ธนาคาร สถาบันการเงินให้บล็อกบัญชีนั้นได้เลยเพื่อจะได้รีบเอาเงินคืนให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เป็นระบบที่กฎหมายสร้างแล้วนะครับรวมถึงกสทช.เรื่องเบอร์โทรเรื่องอะไรก็ต้องเข้าไปตรวจสอบทั้งหมดเพื่อบล็อกระบบนะครับแต่ผมรู้ว่าตอนนี้ระบบยังเดินหน้าไม่ได้ตามกฎหมายหรือตามที่เราต้องการ ก็ฝากรัฐบาลใหม่ด้วยว่าต้องขับดันเรื่องนี้เรื่องการแก้ปัญหา อาชญากรรมออนไลน์นะครับเพราะวันนี้มันคงไม่ใช่แค่เรื่อง โทรหรือว่าการส่งไลน์มาคุยกันแล้ว มันมีที่น่ากลัวกว่านั้นคือ AI deepfake ที่แบบเราใช้ AI ปลอมเป็นคนน่ะ อาจจะปลอมเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่หรือปลอมเป็นเพื่อนเราที่เรารู้จักใช่ไหมครับ ปลอมรูปปลอมเสียงปลอมหน้าทั้งหมดเลยโดยใช้คอมพิวเตอร์ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกทำขึ้นมาแล้วก็ มาหลอกลวงประชาชน มันไปไกลมากเลยครับเพราะฉะนั้นรัฐบาล ต้องลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังเรื่องการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับการหลอกลวงต่างๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ผมเป็นห่วงมากนะครับ ทั้งเรื่องหน่วยงาน Cyber Security หน่วยงาน PDPA หรือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะซึ่งวันนี้มีอยู่น้อยมากนะมีประมาณ1,000 กว่าคน กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อยเท่าตัวนะครับเพื่อมาทำคดีมาดูแลพี่น้องประชาชน ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่าอยากให้เราทุกคนช่วยกันนะครับ เศรษฐกิจดิจิตอลจะเติบโตไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่สามารถ คุ้มครองดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่อย่างปลอดภัยได้ สุดท้ายนี้ก็ขอชื่นชม The States Times นะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
และวันนี้ในนามของ The States Times นะครับ ในนามของคุณกบและก็คุณปอนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้มาแสดงความยินดีกับทางคุณปอคุณกบและทีมงานของ The States Times และก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเขานะครับ ในปี 2025 ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ผมวารินทร์สัจเดวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ